สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการถอด Smith and Wesson M686-3 นะครับ โดยปกติแล้วโมเดลทุกตัวของ Smith จะถอดคล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ถอดด้ามยางออกนะครับ โดยใช้ไขควงปากแบน หลังจากนั้นก็ถอดปินล็อกที่ด้ามออกนะครับ น็อตที่ตัวโครงจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เป็นหัวแบนหมดเลย น็อตจะมีหัวนูนทั้งหมด 2 หัว แล้วก็หัวแบนเรียบ 1 หัวนะครับ ทำการแยกไว้ให้ชัดเจน หลังจากนั้นให้ใช้ด้ามไขควงเคาะเบาๆนะครับ ให้หลุดออก ต่อมาถอดเหล็กที่หัวลูกศรชี้ออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปถอด แหนบสปริงออกโดยใช้ไขควงปากแบนนะครับ ไขที่ด้ามปลดน็อตล็อกออก แล้วก็ดึงแหนบสปริงออกนะครับผม ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการปลดนกสับนะครับ ให้กดไกง้าง ให้สุดนะครับ แล้วก็ดึงตัวนกสับออก ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการถอดชุดสปริงคืนไกนะครับ โดยใช้ไขควงปากแบนนะครับ กดไปที่ตัวสปริง กดลงไปแล้วงัดตัวล็อกออกนะครับ ขั้นตอนนี้ระวังสปริงกระเด็นหายนะครับ พอดีตอนผมทำมันก็กระเด็นเหมือนกันแต่ยังดีที่กระเด็นเข้าหาตัว ต่อไปถอดชุดไกนะครับ โดยง้างตัวเลื่อนโม่นะครับออก แล้วก็ดึงตัวไกออกได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการปลดตัวโม่นะครับ โดยเปิดสลัก โม่แล้วก็ดันออกได้เลยครับ ต่อไปจะเป็นการถอดแกนโม่นะครับ โดยใช้ผ้าหุ้มแล้วก็ใช้คีมบิดนะครับ แล้วก็หมุนเข้าหาตัว ต่อไปจะเป็นการถอดชุดปลดโม่ออกนะครับ โดยใช้ไขควงปากแบนถอดหัวน็อตที่ล็อกตัวปลดโม่ออก ขั้นตอนนี้ตอนถอดตัวสไลด์ปลดโม่ออกเนี่ยให้ระวังนะครับ ระวังสปริงจะกระเด็นหายนะครับ เพราะว่าตัวมันเล็กมาก ของผมนี่ก็กระเด็นหายเหมือนกัน แต่ยังดีที่หาเจอนะครับ ชุดทำความสะอาดที่ผมใช้ก็จะเป็นของ Lucas นะครับ แล้วก็ BD60 เดี๋ยวในคลิปถัดไปตอนขั้นตอนการล้างเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับผม